เก้า หนึ่ง สี่หนึ่ง
เป็นเก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งเจ็ด
เจ็ดอ่ะอาจารย์เขียนให้แล้วนะครับคุณผู้ชม
ตามที่เรา
เก้า
คิดไว้เนาะท่านผู้ชมเนาะ
หนึ่ง เจ็ด
เก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง หก เจ็ดหกเก้า
ที่สำนี้ล่ะสิเป็น เป็น
เก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดหกเก้า
บ่มีกระดาษ
กระดาษมีอีกบ่ครับเบิดแล้วบ่ครับ
อืมมีมี
เท่าไหร่บ่
มีแล้ว แผ่นเดียวรถอาจารย์ เน้นเน้นหนักหนัก
จัดเต็มปีใหม่เฮงๆปังๆ
กัน
เจ็ดหกเจ็ดเก้า
กัน มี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 อีกแผ่นบ่
นี่อีกแผ่นขอแผ่นไหนอาจารย์จ้ะ
บ่มี ไปไปเปิดเปิดรถคนสุรินไปเปิดรถอยู่ในรถคนสุรินทร์
หืม
เปิดรถดิกุญแจ
ใช้กระดาษใด ครับ
อืมกันกระโดดแต่ว่านี่ต้องต้อง
ไม่ไม่ไม่มานี่มานี่ มันอยู่ลึก
เปียกเลยอะ
เตี้ยเลยฮะว่าน่ะ
บ่แม่นว่าหลายตัวดอก
กดหน้ากดตะโตไหน
บอกว่า ลองกันหน้าก็จะเล็กเลย
เออทองแผ่นนาเราจะแมนจริงแล้ว
วงกลมให้เลย
เด็กเตี้ย
อันนี้กันกันกันตัวตัวเป็นตัวกันกระโดด
ครับ
เป็นตัวกัน แต่ว่าเนี่ยจังได
อาจารย์กระดาษครับทำบ่พอ
นะวันนี้ตัวไก่จิกตัวเลขก็มาแล้วครับ
เอาเอาไก่ไปให้ให้ไก่ไปดูดิเอาเอาเอาไปดูดิตัวไหนตัวไหน
ตัวไหนตัวไหน
ตัวไหน
ตัวไหน
ไก่นี่จิกเลขแม่นๆเด้อไก่นี่
นี่นะครับที่อาจารย์จรินเขียนมาให้นะครับ ก็เป็นเลขประมาณนี้นะครับ
เจ้าเจ้าอะไรนะ
เก้าหนึ่งเจ็ด เจ็ดหกเก้า
เจ้าแดง
เก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดหกเก้านะครับ
เจ้าทองแดงเจ้าทองแดง
แล้วก็
ไอ้ทองแดงทองแดง
อ่า สองตัวเจ็ด หกเจ็ดเก้านะครับ แล้วก็ตัวกันสามหกสามเก้านะครับสามหกสามเก้านะครับ
ตัวนะครับ
อ่ะ นี่นะครับ
ไอ้ยิ้มทำอะไรยิ้ม
หนึ่งเก้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเก้า หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด เด่นนะเด่นเขียนเด่นเด่นให้นะ
เล่นหมดตัวนี้ นั่น
อืม
อ่ะ ไป
ตัวไหน
เอาไกลหน่อย
ไกลมากนะ
เอาโอ้ยออก
ตัว
จิก
นะโอ
ไหนหรอกออก
จิกจิกจิกหนึ่ง
้ยโอ
โอ้จิกเหล็กหนึ่ง
้
จิกเลขหนึ่ง
โอ
จิกเลขห้นึ่งกับเลขเก้าบ่
ฮะ
อืม อืม
อืม
อืมไปจิก
อืม จิกเลขหนึ่งกับเลขเก้าเด้อไก่
จิกหนึ่งกับจิกเก่า
แม่น
ได้อาลาดเลยไก่ มาจิกหนึ่งกับจิกเก่า
ไปเลย จิกเลขหนึ่งกับเลขเก้าหรือว่าเลขหกอ่าเน้นเน้นที่เจ็ด
อ่า
อ่ะ
หกเจ็ดเก้า
เน้นๆให้นี่นะครับเน้นๆ
นี่นะครับของอาจารย์จะเด็ดเมืองสุรินทร์เนาะ
อ่ะมีแค่นี้นะครับเอฟซี
นะครับ
อาจารย์จะเด็ดมองว่าเป็นตัวนี้เหมือนกันอ่ะเป็นตัวนี้
อ่ะมองตัวนี้ตรงใจเอฟซีไหมครับ
มองว่าเป็นตัวนี้
อืม
โดนใจใครบ้าง
อ่ะแคปไว้เลย
นะ โดนใจใครบ้างหรือใครมองเห็นแตกต่างกว่านี้นะก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับ
เก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดหกเก้า เจ็ดหกเจ็ดเก้าสามหกสามเก้า
กับของอาจารย์จเด็ดนะครับของของอาจารย์จเด็ดเนาะนะครับ
เด่นนะครับหนึ่งเก้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด นะครับเน้นก็เน้นให้ไปแล้วเนาะนะครับเจ็ด
นี่นะครับ
หกเจ็ดเก้า
ว่าอะไร
สำหรับใครชอบเลขวิ่ง
อืม
บนล่างไหมครับ
วิ่งเก้า
วงกลมให้เลย
วิ่งหก อาจารย์จเด็ดว่างั้น
ใครชอบเลขวิ่งนะครับวิ่งเก้าวิ่งหกเลยนะครับ
อาจารย์เม็ดเดียวนะครับวิ่งเก้าวิ่งหก
อ่ะนะครับก็
มันจะไม่ไปไหนเฉพาะเก้าหกเนี่ย
เป็นตามนี้นะครับ
เก้ากับเลขหกเนี่ย
ของอาจารย์จเด็ดนะครับใครที่ชื่นชอบเนาะนะครับงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าอาจารย์จเด็ดให้
ครับ
กับสามหก นะครับสามหกนะ
อาจารย์เลยบอกว่าอาจารย์
นะ ครับ
นะ
กันอ่ะ
รอบนี้นะครับรอบนี้นะครับใครเห็นเหมือนอาจารย์หรือใครเห็นแตกต่างกว่าอาจารย์ก็แล้วแต่นะครับก็ถ้าใคร
ใส่ไว้ในถาดเลขอะไรครับ
ชอบก็จัดไปไม่ชอบก็ผ่านนะไม่ชอบก็ผ่านเนาะนะครับอ่ะนะครับ
ครับ กัน ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์จเด็ดนะครับ เม็ดเดียวทุกรอบนะแม่นะครับวันนี้มาให้อ่าตัวเลขที่หลักกิโลนะครับหลักกิโล
อาจารย์อาจารย์ฝากฝากตัวนี้ไว้ไว้ไว้
ฝากตัวนี้นำ
อืม
มีฝากฝากมีฝากนะครับ
เลขฝากนะครับ
เลขฝากนี่นี่นี่อาจารย์จเด็ดบอกประมาณนี้เลยนะครับประมาณ
อาจารย์ ก็ ขอให้ทุกท่านนะครับ ใช้วิจารณญาณใช้
อาถือหน่อยครับ
นี้เลยเนาะนะ
วิจารณญาณในการ
อาจารย์
ครับอ่ะ
รับชมเนาะ ตัวเลขทุกตัวที่แอด
ถือถือขึ้นไปเลยครับอาจารย์
นะครับนำเสนอเป็นเพียงแนวทาง ให้ท่านผู้ชมเอาไปเสี่ยงโชคนะครับในงวดวันที่สอง
นะ มองดูใบหน้าอาจารย์จเด็ดด้วย
ถือทั้งถาดเลยก็ได้ครับอาจารย์
มกราคมเนาะนะครับ
เออเนี่ยแหละครับอ่ะ
ก็ขอให้ทุกท่าน
นะครับ เอฟ ซี
เฮงๆรวยๆกับตัวเลขของอาจารย์เจเด็ดเมืองสุรินทร์
แคปไว้แคปไว้แคปไว้ แคปไว้เด้อแคปไว้เด้อพี่น้อง แคปไว้เลยแคปไว้เลย
เลขวันนี้อาจารย์มุมมองของอาจารย์นะ
ครับผม
อาจารย์ อ่ามุมมองของอาจารย์อาจารย์ให้เป็นแค่เพียงแนวทางของรัฐบาลเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ไปหาดูลอตเตอรี่ดู ก็ขอให้ไป อืมอืม คนที่ชอบ ก็ขอให้อาจารย์ก็ให้เป็นมุมมองเนาะพี่น้องเนาะ
ไอ้ยิบ
ครับ
อ่าถ้าอยากจะ มาใส่
เออมึงมาจากไหน
อืม ก็ว่า
โอ้ไอ้นี่
อาจารย์เลยบอกว่า
นั่งลง
นี่แหละ
เออ
วันนี้อาจารย์ได้มาขอเลข
ครับ
ขันน้ำมนต์อาจารย์ได้แบบนี้อาจารย์ก็
ครับ
อ่าเชื่อมั่นกับตาเซตาจันยายมี อาจารย์ก็เลยบอกว่ายังไงก็ขอให้ปีใหม่นี้ก็ขอให้โชคดีมีชัย
ครับ
ทำสิ่งใดก็ขอให้กลายเป็นเม็ดเงินเม็ดทอง ก็ขอให้
จุดเกียก
อ่า โชคดีมีชัยอาจารย์เลยบอกว่าเลขงวดนี้
ครับ
เด่นไปที่เก้ากับหก
ครับ
อาจารย์เลยบอกว่า เก้ากับหกเด้ออาจารย์
ครับ
เน้นไปเลยว่างวดนี้อาจารย์บอกเลยว่า นี่แหละอาจารย์ก็เลยบอกว่าขอให้พี่น้องโชคดี ทุกคนที่ชมอยู่อยู่ใกล้อยู่ไกลก็ดี
ครับ
ก็ขอให้เลขขันน้ำมนต์ก็ขอให้ โชคดีโชคดีทุกๆคนเด้อขอให้
ครับผม
ทุกคนที่ชมอยู่ก็ขอให้ปีใหม่นี้ก็ขอให้ อ่ามีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ครับ
ก็ให้การเงินการงานก็ขอให้โชคดี
ครับ
อ่าสิ่งใดที่ <coughs> เป็นสิ่งดีๆก็ขอให้ปีนี้ปีหกแปดก็ขอให้ โชคดีทุกคนทุกคน
ครับ
ก็ขอให้ อ่าพี่น้องที่ชมอยู่ก็ดีอาจารย์ก็ ไม่มีอะไรที่จะฝากอาจารย์ก็ขอฝาก
หนึ่งสองเนาะ
อ่าเป็นแนวทางให้พี่น้องพิจารณาดู
คุณคุณผู้โดยสาร
ก็ขอให้โชคดี
เครื่องบินเกาหลีตก
ทุกๆคนเด้อพี่น้องเด้อ
หนึ่งเจ็ดเก้า
ครับผมสาธุสาธุสาธุครับสาธุครับผม
ปีใหม่เฮงๆร่ำๆรวยๆครับทุกคนทุกคนครับผม
หนึ่งเจ็ดเก้าเก้าหนึ่งเจ็ดโอ้เลขตัวเดียวกันนี่
อืม